ครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผม วันนี้มาอยู่กับเกม Roblox นะ อันนี้ผมก็มาอยู่ที่ map สร้างตึกนะ ไม่รู้ผมจะสร้างไงมันมันช้ามาก มันช้ามาก กดกดกดคลิกกันคลิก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  ถ้าเป็นเมาส์เนี่ยแบบคลิกสบายนะเนี่ย ผ่านมาแล้วชั้นหนึ่ง นี่ผมต่อเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย ได้เป็นสองชั้นเองเนี่ย ตึกเปียอะไรเนี่ย งงละ ผมมีร้อย Robux ผมจะมาซื้ออันนี้ ร้อยห้าสิบแบ็คเลย เรามีแบ็คพอหรือยัง เรามีแบ็คพอหรือยัง แบบนี้ไม่มีสอนอะไรเลย มันไม่ auto click ให้เราอะ เจ็บมือตายพอดีผมตอนนี้ ผมกดไป กดเรื่อยๆ เฮ้ยรู้สึกว่ามันจะได้ไม่กี่ชั้นเองนะเนี่ยอันนี้ ทำไมผมหันหน้าไม่ได้วะ ผมงง ผมงงละ เริ่มงงละ คนอื่นเขายังหันได้อะทำไมผมหันไม่ได้เนี่ยโอ้อะไรของมันวะ โอ้เยี่ยมยอดเลยบักโคตรเยอะ บักเยอะมาก มองแล้วไม่เห็น มา ติ้งเก็บ มัวแต่เก็บไอ้ที่มันเป็นตัวที ตัวทีตัวทีตัวที ตัวทีตัวที เว้ยผมยังไม่แซงมันเลยว่ะ ต้องไปแซงมันให้ได้ฮู้แบบ เฮ้ยเดี๋ยว auto แล้วเหรอ เฮ้ยเยี่ยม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  <laughs> auto เฉยว่ะ มาสำรวจอะไรกันดีกว่า อ่า นายต้องมากดคลิกใช่ไหม ไม่ช้าไหวเนี่ย ช้ามาก ผมจะไปถึงไหนแล้วดู ดูนะ ผมสูงไม่เท่าไหร่เอง เอ้าอ๋อของเพื่อน ของผมอยู่ไหนอะคราวนี้มองไม่เห็น นี่หรือเปล่ ไม่ใช่ของเพื่อน อะไรของกูวะเนี่ย โอ้ยงงละ ไอ้น้อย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  นี่เปล่า โอ้ตึกอุ้ยของเพื่อนอีกละเอาของตูไปไหนเนี่ย อ๋อชิบหายแล้วไง อันนี้เปล่า อันนี้เปล่า ไอ้ของเพื่อน อันนี้เปล่า ที่ไหนอะมันหันไม่ได้มันก็ลำบากนะท่านผู้ชม ผมต้องวนไปวนมา เอาเพื่อนอีกละ ไม่เอ้ยแล้วของกูไหนเนี่ย อ๋อเนี่ยของกูไม่ใช่สัตว์ เฮ้ย กูไหน ของกูไหน ของกูไหนนี่เหรอไม่ใช่ว่ะ ของกูไหนเนี่ยมันมันลำบากว่ะเว้ย เริ่มลำบากแล้วเกมเนี่ย นี่หรือเปล่าโอ้ยนี่ของเพื่อน นั่นนั่นหรือเปล่าของเรา นั่นไง ไม่อยู่นั่นเอง โอ้แม่งรอนานจัด ไม่ตั้งแต่ แล้ว กูช่วย auto click ก็ได้อะ ใช้เวลาหาเป็นชั่วโมงแต่ที่จริง ที่ผมอาจอยู่มันเป็นนาทีโม กดไปแสนชั่วโมงยังกดไม่ได้นะ อย่าไปคิดมันเลยละกัน ว่ามันจะกดได้ นะครับ นี่กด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  อุ้ย มันก็ auto ได้ดีเลยใช่ไหมล่ะ auto ปิ้งน้อง อุ้ยมันไม่พอ โอ้ยผมออกแล้วเข้าใหม่ดีกว่าเออรีวิวรีวิว ติ้ง อะไรวะไม่เอ้ย เกมหา แล้วกูต้องมาสร้างใหม่ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ฮะผมต้องมาสร้างใหม่ชิบหายกูเจ็บมาก อ่า เชี่ยเนี่ย อีกเว้ย ฮะ
ตรงนี้ก็พูดไม่พอด้วยล่ะ
หันได้แล้วใช่ไหม หันแบบนี้ตลอด ผมต้องมาอยู่อันดับสุอันดับโลของ ผมต้องมาอยู่โลนึงใช่ไหมเนี่ยผมต้องมาอยู่อันดับที่โลใช่ไหม เฮ้ยผมได้มาอยู่ที่โลเชียววะ ช้าว่ะ ช่วยกดก็ได้อะ ได้ยัง โตยง ได้ยังวะ โอ้ย ได้หรือยังเออเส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 เมื่อกี้ได้ยินเสียงผมไหม เสียงผมจะหลุดๆนิดหน่อย สวัสดีครับผมเนี่ยแบบโอ้ยคนละช่อง ช่องโหลนั่นนะ ยังไม่ไปได้เท่าไหร่เลย เพื่อนเขาไปกันนะอู้เชียเลยเนี่ยนะโคตรสูง นี่ต่ำมาก อันนี้เราได้เท่าไหร่ละ สองร้อย ผมทำได้กี่ชั้นละ หนึ่งพันชั้นโอ้โหหนึ่งพันบล็อกอิฐแล้วเนี่ย มันเยอะตรงไหนวะ อ่ะ เติมเข้าไปอ่ะ เพิ่มความไว มันเหมือน map roleplay ไงไม่รู้แต่มันไม่ใช่ map roleplay มา กว้างนะ map กว้างนะ นี่แล้วต้องใช้วิธีการกดปิ้งปิ้งปิ้งนี้ ผมยังไม่ไปชั้นไหนเลยดูดิ เพื่อนเข้าไปไหนละ ไม่น่าออก map เลยวะ มันเป็นเพราะเกมไอเกมโง่โอเคผมจะไม่ด่า Roblox แล้วกันเพราะผมเล่นมาเป็นปีแล้วแหละเกมเนี่ย ยังไม่เคยได้ Robux เลย Robux ไม่ใช่ ไม่เคยได้ Robux เลย ผมเล่นมาตั้งแต่ผมประมาณห้าขวบ จริง เอออันนี้พูดจริงนั่นแหละ เออไอ้พวกนี้ Roblox จะทำให้ผมผิดหวัง ผมเล่นคนมามากกว่าสามปีแล้ว ผมเล่นมาตั้งแต่ห้าขวบเลยคิดดู เออคิดดู ได้วะเนี่ย โอ้โหเสียงต่อบล็อกนึกว่าโทรศัพท์ผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ เสียงเขาเขาค้างไปแล้วนะ ค้างเปล่า ไม่ไม่ให้ไม่ให้เปิด ให้อภัยผมหน่อยนะครับพี่สูงมาก มากเลยดูดูตู นี่ดูได้ขังไดโนเสาร์ตัวนึงเนี่ยขังไม่ได้คิดดู ไดโนเสาร์ตัวกระจี๊ดเดียวเลย ยี่จะไดโนเสาร์มันยังนะ ต่อทีละสามบล็อกโอ้โห ยี่จะไดโนเสาร์มันยังมา มันยังมา สบ้านกันมันได้เหรอ กดคลิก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  เมื่อไหร่จะได้อยากที่หนึ่งแล้วอยากแซงไอ้แปดพัน เนี่ยไอ้เนี่ยเฟอร์นิเจอร์นะ ไอ้มันไปหมื่นชั้นนะมันไปหมื่นเมตรแล้วเนี่ยเพิ่งพันเมตรเองนะเนี่ยโอ้โหมันสูงเลยขนาดนี้เนี่ย อุ้ย สูงจังวะ ผมต่อได้พันแปดร้อยกว่าบล็อกแล้ว ก็เป็นได้นะ หัวเราะกับเกม Roblox จัด มีกำลังใจ อย่าทำให้ป๊าป๋าผิดหวัง ไม่ต่อบล็อก อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลกเกินไปละ ไม่ผม วันนี้คิดที่ก็พูดได้หานะตรงนี้นะว่าในไหนนะยอ ไม่นี่จะนา ได้หาวันนี่นายนายนาเดี๋ยวมาไหนนั่นนะ คือในหาสวัสดีนายนายนายยอ กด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 ให้มันได้ดังแกกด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 ให้มันได้ดังแกกดกดกด เฮ้ยผมว่ามันจะอะไรเกินไปละ เพราะว่ามันยังไม่สูงเท่าไหร่เลย สำหรับผมนะ ไอ้นี่ไม่แซงผมไปละ ไม่รอผมเลย ตัวสูงกว่าเอาชิบหายแล้วไปว่าเขา ไม่ไม่ให้เข้า ถ้าแกเข้านะ เตรียมตัวเป็นเหมือนไอ้นี่ นี่ โอเคไหม อืมไป เดี๋ยวเตรียมตัวเหมือนไอ้นั่นแล้วกัน เวสเอ้ย ขอบคุณมากเพื่อน ที่อัพให้เราขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ไฮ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  ไฮไฮไฮ ไฮ ไฮ ไฮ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 ไม่ทันแล้ว เมื่อไหร่จะได้เนี่ยต่อมีชั่วโมงแล้วเนี่ย เออผมจะตัดให้มันน้อยกว่านี้นะ อันนี้เป็นชั่วโมงแล้วนะเนี่ยอันนี้พูดจริงเนี่ยอันนี้เป็นชั่วโมงแล้ว ไม่ถึงหรอกเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ คนละช่องเว้ย ช่องผมไม่ได้พูดอาฮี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  YouTube จะติดเหลืองนี่มันคือมุกมุกนะอาฮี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 โอเคไหม อย่าติดเหลืองก็พอ คลิปนี้ติดเหลืองแน่นอน สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน ฉันอยากจะเป็นสไปเดอร์แมนโอ้ยคนละเพลงที่คลาสสิกเดตีที่คลาสสิก ไปเลย ผมอยากเป็นสไปเดอร์อุ้ย ผมบล็อกเขาทีแบบมันติดเดี๋ยววะ มันไปไม่ได้อะ มันไปไม่ได้ มันติดติดเพราะติดเพื่อติดพ่อ ติดพ่ออะไร ติดเพราะอะไร เฮ้ยขึ้นไปได้แล้ว ขึ้นมาได้แล้วของคนเราโอ้โหตึกไปสูงจัด เอานี่ก่อนนะปั๊บเดี๋ยวป้าป๋ามาป้าป๋าขึ้นไปนู่นก่อน สูงมาก โอ้เขาเล่นกี่ปีเนี่ยมันสูงมาก ผมกว่าจะเล่นได้มันสูงเท่าเขาอะตั้งเล่นเป็นชั่วโมงอะอันนี้มาตักเล่นประมาณสักสามปีแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ไม่เคยหยุด <laughs> จะเป็นไปได้นะ โอ้แม่งสูงจัดเหรอ โอ้โหแม่งโคตรสูง ตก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  ตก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  ตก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  มันสูงมาก ว่านั่นคือจุดสิ้นสุดมันใช่แล้วมันคือจุดสิ้นสุดข้าคือสไปเดอร์แมนนะเพื่อนสไปเดอร์แมนไปดู โคตรสูง เทียบจากอันนั้นของผมนะเนี่ยอันนั้นของผม ต่ำสุดเลยว่ะ เดี๋ยวเกินไป กระโดดตึก แต่ไม่ตาย แค่คนนี้ทำไมเขาถึงเริ่มต้นนะ ยังไม่คลิกวะน่ะคลิกคลิกคลิกเนี่ย คลิกเป็นเปล่าฮะ ไปคลิกก็บอกไอ้น้อง ฮะ เองเตรียมตัว ที เอ ไหน เองนิ่งเลยวะ เน็ตหลุดหรือเปล่าเนี่ยเน็ตหลุด เพื่อนเน็ตหลุด ขอจบการเพียงเท่านี้นะครับ